สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ซีรีส์ C++ จะเกิดอะไรขึ้นถ้าสมมติว่าเราพยายามเรียกไฟล์ที่มันไม่มีอยู่ หรือว่าที่มันยังไม่ได้สร้างขึ้นมานะครับผม แล้วถ้ามันถ้าเราพยายามเรียกไฟล์ที่มันยังไม่มีอยู่เนี่ย เราจะมีวิธีมารับมือมันยังไง โอเคครับวิดีโอนี้เราจะมาดูกันว่าเราจะต้องทำยังไง ในตรงนี้ผมมี include fstream นะ แล้วในที่นี้ผมจะไม่สร้างไฟล์ครับ ผมจะพยายามเรียกไฟล์เข้ามานั่นก็คือว่า input input file stream นะครับผม ซึ่งตรงนี้ if input file stream ก็คือว่าผมจะสร้าง object มาอันนึง แล้วก็ fin เนี่ย dot open แบบนี้นะครับผม แล้วในตรงนี้เราก็จะใส่มาตรงนี้สมมติว่าผมจะมีไฟล์อันนึงชื่อว่า mhacom dot text แบบนี้นะครับผม ถ้ามันไม่เจอเนี่ย ก็ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไง โอเคครับ เดี๋ยวเราจะมาลองดูกัน ซึ่งก็คือว่าถ้าเรารับมาแล้วนะ ผมก็จะมี character อันนึงก็คือ ch แล้วก็ในขณะที่ มันไม่เท่ากับ end of file ก็คือ cin get แทนที่จะเป็น cin get ก็เป็น fin get แบบนี้ใช่ไหมครับผม ch แล้วตรงนี้ถ้ามันไม่เท่ากับ end of file มันก็จะทำไปเรื่อยๆนะครับผม มัน statement มันก็จะถูก ถ้ามันเป็น end of file มันก็จะผิดนะครับผม มันก็จะ return ศูนย์มา โอเค จากนั้นในเมื่อมันผิดมันก็ไม่ทำงาน ถ้ามันทำงานหมายถึงมันถูก เราก็จะ print ch ออกมาแค่นี้นะครับ จบก็ไม่มีอะไรใช่ไหมโปรแกรมตรงนี้ ผมจะลองรันดูเลยนะครับ แต่ก่อนก่อนจบโปรแกรมเราก็มา close มันซะนะครับ เป็นการฝึกที่ดีนะครับ ถ้าคุณเปิดเสร็จคุณก็จะต้องปิดมันด้วย ผมจะลองรันดู เห็นไหมครับ มันไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลย เพราะว่ามันไม่มีไฟล์ตรงนี้นะครับผม ถ้าสมมติว่าเราจะมีไฟล์ตรงนี้ ก็คือว่าในโปรเจกต์ตรงนี้ใช่ไหมครับ ที สี่สิบเจ็ด ซึ่งผมทำงานอยู่ ผมก็จะสร้างไฟล์มาอันนึง ชื่อว่าหมาคอมนะครับ ตรงนี้ก็เป็น mhacom dot text ตรงนี้ผมก็จะมี this is a simple text to demonstration โอเคครับ เอาผิดทั้งหมดเลยครับ ไม่เป็นไรนะครับผม ถ้าผมจะลองรันโปรแกรมนี้อีกทีหนึ่งอ่าแป๊บหนึ่งนะครับ เราจะต้องรีวิวมันก่อน โอเคครับ รีวิว จากนั้นผมจะลองรันดูอ่ามันก็ไม่ขึ้นมาทำไม เพราะว่าตรงนี้ผมตั้งให้เป็นแบบอัตโนมัตินะครับ เพราะว่าผมไม่ได้โชว์ตรงนี้ดังนั้น ถ้าเราไม่โชว์ตรงนี้ ผมไม่มี .txt ตรงนี้ครับ มันก็จะเป็นหมาคอมเฉยๆนะครับหมาคอม แล้วคราวนี้ถ้าเรามาลองรันอีกทีนึงเราก็จะรันผ่าน เห็นไหมครับก็ว่า this simple uh, text to demonstration ตรงนี้ก็หมายความว่าสิ่งที่เราพิมพ์อยู่ตรงนี้มันก็จะรับเข้ามานะครับ แต่ว่าถ้าสมมุติว่ามันไม่มีนะครับผม ซึ่งตรงนี้ผมจะตั้งเป็นหมาคอมสองแบบนี้ใช่ไหมครับ ถ้าผมตั้งเป็นหมาคอมสองมันก็จะไม่เจอ จะเป็นการดีมาก ถ้ามันไม่เจอเราจะบอก user ว่าเราหาไฟล์ไม่เจอนะ แบบนี้ครับ เราก็จะมาเช็คก่อนว่ามันเปิดตรงนี้นะ แล้วเราก็เช็คก่อนว่า if นะครับ ถ้ามันเนี่ย ถ้ามันเปิดได้ก็คือว่าอ่า fin dot is open แบบนี้นะครับ คล้ายๆเครื่องคล้ายฟังก์ชันนี้คล้ายๆเครื่องหมายคำถามนะครับ ผมก็บอกว่าเนี่ย fin เนี่ยมันเปิดได้ไหมแบบนี้นะครับ ถ้ามันเปิดได้นี่นะครับ ถ้ามันเปิดได้มันก็จะ return หนึ่งนะครับผม ถ้ามันเปิดได้ให้ทำการทำตรงนี้แค่นี้นะครับผม ซึ่งใน if ตรงนี้มันก็จะมาทำตรงนี้ ถ้ามันเปิดไม่ได้เนี่ย else เนี่ยให้ print บอกว่า พอพอเราทำตรงนี้เสร็จใช่ไหมครับ เราก็มา close ตรงนี้ซะ ตรงนี้นะครับ ซึ่งมันอยู่ในในส่วนของตรงนี้นะครับ ในส่วนของ if ถ้ามันเปิดได้ก็คือในตรงนี้ แล้วตรงนี้ถ้ามัน ถ้ามันเปิดไม่ได้เนี่ยก็จะบอกว่า I can't open your files แบบนี้นะครับผม โอเคครับ เราจะมาลองรันดูกันเลย ผมจะลองรันดูอีกทีหนึ่งเห็นไหมครับ บอกว่า I can't open your file เพราะว่าตรงนี้ของเรามันเป็นแบบอ่า mhacom สองใช่ไหม แต่ว่าถ้าสมมุติว่าตรงนี้เราเป็นอ่า mhacom สองผมจะลองรันดูนะครับผม มันก็จะได้ว่าอ้าวทำไมเป็น t อย่างเดียวตรงนี้นะครับ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งโอเคครับ เราจะมาดูว่าทำไมมันเป็น t อย่างเดียวนะครับ ผมจะลองรันดูอีกทีหนึ่ง ตรงนี้ ตรงนี้ถ้ามันตรงนี้เสร็จ มันมาทำตรงนี้ โอเคครับ คุณสังเกตเห็นเห็นว่าผมใส่ close ตรงนี้ผิดนะครับ เพราะว่าถ้าเรา close file ไปเรียบร้อยแล้วเนี่ย มันก็จะไม่ทำการ open อีกนะครับผม ดังนั้นผมจะต้องลาก close ตัวนี้มาไว้ตรงนี้นะครับผมอ่านี่นะครับ คือถ้าหมด ถ้าหมดการทำงานของใน while loop ตรงเนี้ย เราก็จะทำการ close close ตรงนี้นะครับ ซึ่งใน while loop มันทำแค่ตรงนี้ ถ้าผมจะลองรันตรงนี้ดู มันก็จะปริ้นออกมาทั้งหมดเลย เห็นไหมครับผม ก็แค่นี้นะครับ อย่าลืมนะครับ is open แค่นี้นะครับ ถ้าสมมุติว่าคุณจะเช็คว่ามันเปิดไม่ถูกแบบนี้นะ ก็ง่ายๆเลยก็คือว่า ถ้าสมมุติว่าตรงเนี้ย ถ้ามันเปิดไม่ได้ใช่ไหม มันก็จะ return ศูนย์ใช่ไหม ถ้าคุณใส่เครื่องหมายอ่า exclamation หรือว่าเครื่องหมาย not ตรงนี้นะครับ หรือว่าคุณจะเรียกว่า negation ก็ได้ มันจะทำการเปลี่ยนจากตรงนี้ ถ้ามันเปิดไม่ ถ้ามันเปิดไม่ได้ มันก็จะ return ศูนย์ ถ้ามัน return ศูนย์ก็ตรงนี้มันกลับจากศูนย์เป็นหนึ่งนะครับ ตรงนี้ก็จะหมายความว่ามันจะเช็ค condition นี้ว่า อ่า มันเปิดไม่ได้นะครับผม ซึ่งในตรงนี้ผมก็จะมาทำตรงนี้ให้คุณดู ผมจะลบตรงนี้นะครับ นี่นะครับ ซึ่งตรงนี้ก็จะหมายความว่าอยู่ในส่วนของ if ตรงนี้นะครับ เห็นไหมครับ ถ้าตรงนี้มันเปิดไม่ได้ให้ทำการ print ตรงนี้ I can't open your file นะครับผม ถ้ามันเปิดได้ก็ทำมาทำตรงนี้เลย แค่นี้นะครับ จะลองรันดู ก็จะเป็นเหมือนกันเหมือนเดิม อันนี้ก็คือเราเปิดได้ใช่ไหม แต่ว่าสมมติว่าเราใส่ mhacom เฉยๆนะครับผม มันก็พยายามจะเปิดไฟล์ mhacom ซึ่งไฟล์ mhacom ไม่มี มีแต่ mhacom สองนะครับ มันก็จะมาเช็คว่าโอเคนะ ตรงนี้เปิดไม่ได้ มันก็จะ return ศูนย์พอมัน return ศูนย์เสร็จ มันก็จะอ่า เปลี่ยนตรงนี้จาก ศูนย์ เป็น หนึ่ง มันมันก็จะมารันตรงนี้นะครับผม ถ้ามันรันตรงนี้ แต่ว่าสุดท้ายมันก็พยายามจะเปิดตรงนี้อยู่นะครับ ซึ่งโค้ดตัวนี้ไม่ดีเท่าที่ควรนะครับผม เพราะว่ายังไงมันก็จะต้องมารันตรงนี้อยู่ ดังนั้นก็ให้เป็น if else อย่างเมื่อกี้แหละครับ ถูกต้องแล้ว อันนี้ผมแค่โชว์ให้คุณดูเฉยว่า คุณจะทำการสลับตรงนี้ได้ยังไงนะครับผม ก็แค่นี้นะครับ แล้วเจอกันใหม่ในวันหน้าสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับผม